ใครว่าเหมียวน้อยไม่น่ารักคะ เหมียวน้อยน่ารักนะเนี่ย เหมียวน้อยน่ารักมากมายเลยเนี่ย เฮ้ดูหน้าดูหน้านี่ ให้แม่ดูหน้าก่อน ให้แม่ดูหน้าหน่อยสิคะลูก อือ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  อืม น่ารักนะเนี่ย ลูกแม่น่ารักเสมอ เอ้ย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  น่ารักมากไหมเหมียวน้อยเหมียวน้อยจ๋า มาดูหน้าหน่อย ให้แม่ดูหน้าหน่อย ให้แม่ดูหน้าจังๆไงอ่ะจึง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 ครับเออหน้าเต็มจอเลยลูกอือหน้าเต็มจอเลย